คำขันสุดท้ายชวนจิ้นก่อนละครต้นรักริมรั้วจะมา กับข่าวดีที่กบและบัว ควงแขนมาบอกถึงที่ พิเศษสำหรับแฟนละครที่อยากพูดคุยกับคู่ขวัญอารมณ์ดีคู่นี้หนึ่งทุ่มตรงวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กันยายนนี้ต้องไม่พลาดสำหรับโปรแกรมฮิต ที วี สาม Star Chat ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวี สาม ดอท คอม เซ็ตคอมตั้งกล้องให้พร้อม รับรองได้จิ้นกระจาย ไม่แพ้สิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้แน่ๆค่ะ
ครับผมสำหรับวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ วันพฤหัสนะ ถ้าใครคิดถึงพวกเราเข้าไปที่
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวี สาม ดอท คอม ค่ะ ก็ได้ชมได้ได้พูดคุยกับเราได้มาแชทกับเราใน
ใช่
Star Chat นะคะ
ครับ
ก็จะไม่ใช่แค่
ทีวีสาม Star Chat
ใช่
ครับ
ไม่ใช่มีแค่เราเนาะแต่ว่ามีพี่ชอนด้วยแล้วก็มีพี่ดิวด้วยค่ะ
ใช่ มีพี่ชอน มีดิวด้วย
อืม
ครับผมก็
ทำไมเวลาพูดถึงดิวต้องดิวด้วย คะ มีพี่ชอนด้วยแล้วก็มีดิวด้วย
ก็ตามหน้าตาครับ คิมอย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละครับ อ่ะถ้าใครคิดถึงก็มาเจอกันได้ในในทีวีสาม Star Chat นะครับ
บัวพลาดไม่ได้นะคะ ได้นะคะ ได้นะคะ